มึงคงไม่ประจานให้บอกให้มันรู้หรอกมึงโดนบอสฆ่าตาย รอ มันก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรหรอกเว้ยจริง กูเสียวจริงๆตอนนี้ ตัวสั่นไปแล้ว <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอวะ กูนี่มือหนาวจะแย่แล้วเนี่ย Digitech G302 rubber เหมือนกันเพื่อนจู้ยกูเจอแล้วมาละมึง เจอแล้วไม่ใช่หรอกเว้ยยิงมันฆ่าง่ายบอสอะ ลุ้นดีกว่ามันจะ drop อะไรมันจะ drop Barrett หรือเปล่า มันทางนี้ทางนี้นี่ที่ยิงบอสอยู่นี่อยู่นี่นี่เข้ามาเดินมาเดินมาเดินมาเร็ว เดินมาเดินมาเดินมา <laughs> แผนชั่วอุ้ยสองตัวเลยบาสมึงไหวปะเนี่ย เยสตรงนี้มีสองตัวปกติกูยิงตรงเนี้ยได้ตัวหนึ่งเว้ย มา <laughs> กูจะทำการล่อก่อนนะเว้ย วิ่งมาดิ มาตรงนี้กันมาตรงนี้กันเดี๋ยวกูล่อมันมาโอเคนะ มึงอยู่ตรง โดดข้ามไม่ได้นะที่ยิงเดี๋ยวมึงนั้นนึงนะเดี๋ยวกูล่อมาตัวหนึ่งก็อย่างมาแล้ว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 มึงอยู่บนนั้นก่อนนะมึงอย่านั่นมานะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอย่ายิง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  เดี๋ยวรอมันขึ้นมาก่อน จูดูนโอ้ยมือไม้สั่น สองตัวเลยเหรอวะ โอ้ย สองตัวว่ะเพื่อน มันอยู่ไหนเพื่อน ตรงเนี้ยนะ อย่าลงไปนะเพื่อนลงไปตายอย่ามานี่มานี่ แป๊บนึงนะนี่ กูล่อมากัน วิ่งมายัง อย่าเพิ่งยิงเลย แป๊บนึงนะเดี๋ยวกูจะ กูเสี่ยงชีวิตเลยนะ สาดแม่งดิ เหี้ยมาแล้วไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มานี่มึงมามึงมานี่มึงมา นี่มึงมานี่ดิไอ้สัตว์ ฮะ ตรงไหนเพื่อน ไอ้เหี้ยนี่แม่งก็ติดเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยอันนึง เดี๋ยวกูปาน้อยหนาอัดแม่งเลยไอ้สัตว์ ปาแล้วไอ้เหี้ยน้อยหนา โอ้ยเพื่อนเอ้ยแป๊บนึงนะ มึงอยู่ตรงนั้นมึงอยู่ตรงนั้นกันไอ้เหี้ยกูก็ยิ่งเสียวๆอยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมา3 2 1สาดเลยนะ สาดสาด เร็ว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  เพื่อนเอ้ย อย่าให้มันตายแล้วดับอะไรโอ้ยเหี้ยเงิน เงินติดเดียวเองไงสัตว์ พออีกตัวไหมอีกตัวไหมเตรียมกระสุนให้พร้อมสาดอีกตัวหนึ่ง โอ้ยชิบหายเอ้ย ไอตัวนี้อย่าเรื่องเยอะแบบที่แหละอย่าตัวเมื่อกี้นะไอ้เหี้ยเสียว มามามา เอาเอ๊ะกูล่อผิดล่อผิดต้องอยู่ตรงนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ว อย่าเรื่องเยอะเหมือนตัวเมื่อกี้นะไอสัตว์กูนี่ ขี้แท็บเล็ต เอ้ยอย่ายิงตรงนั้นมึงมานี่ก่อนมานี่ก่อนวิ่งมานี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่วิ่งมาตรงกูนี่ มองไม่เห็นเลยวะ ใครจะลงไปล่อไอ้เหี้ยเดี๋ยวดิกูเองกูเองกูเอง ไอ้เหี้ยเอ้ยเสียวชิบหายเลยไอ้สัตว์ มึงมาเน่ มาเร็ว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  มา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  มามาดิมามาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วชิบ ไอ้เหี้ย ติดมึงติดหาอันนึงอันนึง ไอ้เหี้ยเอ้ยมันหลอกใจกู เฮ้ยอันนึงอันนึงกูตั้งสติก่อนมือหนาว อย่า3 2 1 สาดเลยนะ เดี๋ยวสอง ดรอปอะไรวะ สกาฟ้ามากูให้กูมีแล้วเอาไปเลย สกาฟ้าสกาฟ้า ลูกกูรู้มาแล้วไม่ใช่หรอก แลกแลกกันแลกแลกกัน <laughs> มีอีกตัวไหมเนี่ยไอ้ห่าเอ้ย มีไหม ได้รวบรวมกระสุนที่มีกี่นัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้กระสุนที่กูให้ไปนี่30 นัดเลยนะเว้ย รวบรวมกระสุนมีกี่นัดนะ ไอ้เหี้ยไอ้เนี่ย IMI กูกระสุนหมดละ โอเคนะเพื่อนเพื่อนหยุดก่อนเพื่อนเพื่อนหยุดก่อนเพื่อนเพื่อนหยุดก่อน เรามีกระสุนอยู่30 30เท่าไหร่เนี่ย30 30 60 66นัด66นัดเพื่อน กับ60 67นัด67 6 60 75นัดเพื่อนเพื่อนมีเท่าไหร่นะเพื่อน เหลือบอสอีก2ตัวไหวป่ะเพื่อน <laughs> บอสอีก2ตัวไหวป่ะเพื่อน บอสอีก2ตัวไหวป่ะเพื่อน พอเถอะเพื่อน ตอนนี้หาเอาชีวิตรอด ชีวิตรอดชีวิตรอดก่อนเดี๋ยวเพื่อน ไอ้บาสไปเก็บของกันเถอะป่ะ ถือว่าประสบความสำเร็จได้ดี ถ้ามันไม่ตายนะเพื่อน <laughs> มันตีไก่เรานะเพื่อน เพื่อนใจเย็นก่อนนะเพื่อนนะ มึงคิดว่าได้ มึงคิดว่าได้อีกตัวจริงๆนะ โก้ เพื่อนกูไม่อยู่แล้วกูดิดแล้วเพื่อน กูไปเก็บของแล้วเพื่อน ไปไปไป เฮ้ยเดี๋ยวเราเก็บพวกอาหารอะไรเดี๋ยวเราไม่ต้องเอากระสุนแล้วนะเดี๋ยวเก็บอาหารเพื่อนน่ะอาหารสำคัญที่สุดไปแล้วเก็บอาหารเสร็จแล้วก็ดิสไปเซิร์ฟเล็กแล้วก็กลับนั่น แล้วก็ เอ้ยดิสไปเซิร์ฟเล็กแล้วก็เออพอดิสออกปุ๊บเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเข้ามาใหม่เพื่อนแล้วก็เอาของไปเก็บนะเพื่อนนะ เอาเครื่อง หืม อุ้ย เฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งมันมี ไม่เป็นไรกูมีเจอน้ำตรงนี้ น้ำกูเต็มเมื่อกี้กูแดกไป1 ลิตร มึงรู้เปล่าคูเกอร์มีประวัตินะเว้ยเมื่อกี้คูเกอร์ช่วยเราได้เยอะนะเว้ย มึงเห็น <laughs> กูใช้คูเกอร์ล่อนะเว้ยนะ แหมประวัติไม่ใช่เล่นๆนะคูเกอร์เนี่ย ใช่เพื่อน IMI กูกระสุนหมดแล้วเพื่อนแต่ไม่เป็นไรไอ้ตังที่ boss drop มัน drop 6,000 กว่า 6,600มั้ง ไม่รู้ดิเพื่อน เดี๋ยวดูก่อน boss มัน drop ตังค์มาให้เท่าไหร่ตอนนี้ตังค์กูมีอยู่ 7,485เว้ย83เว้ย เฮือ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  <laughs> แดกไป2 ตัวอิ่มไหมเพื่อน เออแดกไปคนละตัวเพื่อน วันหลังมาใหม่นะเพื่อนนะ